ชัชชาติออกทะเล แจงยิบเปิดพื้นที่ม็อบหยุดเอเปกไม่ได้คิดเอง ตำรวจก็เห็นด้วย ปัดพลวันสนับสนุน3นิ้ว ชัชชาติออกทะเล แจงยิบเปิดพื้นที่ม็อบหยุดเอเปกไม่ได้คิดเอง ตำรวจก็เห็นด้วย ปัดพลวันสนับสนุน3นิ้ว 21 พฤศจิกายนที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวถึงกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรหยุดเอเปก 2022 ที่ชุมนุมที่ลานคนเมืองว่าได้มีการหารือกับฝ่ายความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง และการเปิดพื้นที่ลานคนเมืองเราไม่ได้คิดเอง ได้มีการหารือกับตำรวจ ซึ่งตำรวจก็เห็นด้วย โดยตั้งแต่ที่เราเปิดอนุญาตให้มีการใช้ลานคนเมืองเป็น1ใน7สถานที่ชุมนุมสาธารณะ จนถึงปัจจุบันมีผู้ขอใช้ทั้งหมด 36 ครั้ง โดย 14 ครั้งเป็นเรื่องของการเมือง อีก 22 ครั้งเป็นเรื่องอื่นๆทั่วไปจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเป็นพื้นที่ที่สามารถให้คนมาแสดงออกได้ จากที่เราสังเกตมีการลดความขัดแย้งที่อยู่บนท้องถนน หรือปัญหาต่างๆได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้ยืนยันว่าสิ่งที่ทำเราถือว่าได้มีการคิดละเอียดแล้ว อาจจะมีข้อที่มีปัญหากรณีที่มีผู้ชุมนุมขยับออกไป และเกิดการปะทะขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด แต่ต้องเรียนว่ายังดีกว่าไม่มีพื้นที่จะง่ายมากสำหรับกทม.ที่ไม่ให้ชุมนุมเป็นเรื่องง่ายเลย และเป็นการโยนภาระให้คนอื่น เพราะกลายเป็นว่าเมื่อไม่มีที่ชุมนุมที่เป็นสัดส่วน คนต้องไปชุมนุมที่อื่น ยิ่งไปสร้างปัญหาคาดการไม่ได้ว่าจะไปชุมนุมที่ไหน การรับมือยิ่งลำบากมากขึ้นอีก ซึ่งการอาศัยการกำหนดพื้นที่ให้เขาสามารถมาแสดงออกได้ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกัน แต่อาจจะมีจุดที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นบ้าง เมื่อข้อกระทบกระทั่งก็เป็นบทเรียนที่เราต้องพัฒนาขึ้น นายชัชชาติกล่าว ผู้ว่ากทม.กล่าวต่อว่าในส่วนของกทม.บทเรียนที่ได้มีการคุยกันในเรื่องของจุดชุมนุมคือปัญหาเกิดจากตอนที่คนจะออกจากลานคนเมืองไปยื่นหนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยอนาคตเราสามารถจะจัดให้สองฝ่ายมาเจอกันได้หรือไม่สำหรับการประชุมที่มีตัวแทนจากต่างประเทศจัดให้มีตัวแทนจากต่างประเทศมาเจอผู้ชุมนุมที่ลานคนเมืองได้หรือไม่จะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างออกจากพื้นที่หรือจัดตัวแทนผู้ชุมนุมให้ยื่นหนังสือให้กับคนที่เขาอยากเจอได้หรือไม่จะได้ลดความขัดแย้งและความเคลื่อนไหวนอกจากนี้ประเด็นที่ผู้ชุมนุมจะเสนอเราเองก็ยังไม่ชัดเจนว่าต้องการอะไรในรายละเอียดเราอาจจะเข้าไปสรุปประเด็นว่าเขาต้องการอะไรจะได้ทำให้ข้อเสนอชัดเจนและเป็นรูปธรรม ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่กทม.สามารถช่วยทำให้การประชุมครั้งหน้ามีประสิทธิภาพขึ้นแต่ตนเชื่อว่าการมีพื้นที่ชุมนุมเป็นสัดส่วนเป็นเรื่องที่ดีสิ่งที่พิสูจน์ช่วง4 เดือนที่ผ่านมาคือมีการชุมนุม36 ครั้งตนว่าสถานการณ์ตึงเครียดลดลงเหมือนกับมีพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนเป็นช่องที่หายใจได้ ขอบคุณทุกท่านที่มีผู้แสดงความเห็นหลายคนบอกว่าไม่ควรเปิดพื้นที่ให้แต่ตนเชื่อว่าเป็นวิถีทางที่เราคิดละเอียดแล้วเพราะผลที่ผ่านมาเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีผมเห็นว่าเป็นคอนเซปต์เอเปคคือ Open Connect และ Balance คือเราเปิดเผยเชื่อมโยงทุกคนไม่ว่าจะมีความเห็นแตกต่างกันและหาความสมดุลระหว่างผู้ที่เห็นต่างทั้งนี้เรื่องตรวจสอบก็เป็นสิทธิที่สามารถตรวจสอบได้ดีจะได้ช่วยกันเรามาจากระบอบประชาธิปไตยเราไม่กลัวการตรวจสอบอยู่แล้วอย่างที่เรียนว่าเรามีการหารือกับทางตำรวจตลอดตำรวจก็ไม่ได้ขัดข้องอยากให้เรามีพื้นที่ที่เปิดกว้างด้วยซ้ำนายชัชชาติกล่าว นายชัชชาติกล่าวต่อว่าเราไม่ได้สนับสนุนใครดูแลประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันอย่าไปโยงเรื่องประเด็นการเมืองหากจะมีการชุมนุมสนับสนุนเอเปกเราก็ไม่ว่าเพราะเนื้อหาเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเราอยู่ตรงนี้เราเป็นกลางเพราะเรามีความไม่ได้ทะเยอทะยานทางการเมืองเราเป็นอิสระและเชื่อว่าสิ่งที่ทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของกรุงเทพมหานครทำเพื่อให้การประชุมเอเปกครั้งนี้ในแง่ของการประชุมจัดไปได้อย่างราบรื่นถึงแม้จะมีการกระทบกระทั่งกันแต่ก็ไม่ได้บานปลายขนาดที่ทำให้กระทบกับการชุมนุมทั้งนี้ยืนยันว่าไม่สนับสนุนม็อบไม่มีความฝักใฝ่ฝ่ายใด เราดูแลทุกคนเท่าเทียมกันอย่าเอาไปเป็นประเด็นทางการเมืองผมเองไม่สนับสนุนใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นผู้ว่าของทุกคนผมต้องรับใช้กรุงเทพทุกคนและหน้าที่เราคือประคองสถานการณ์ให้ผ่านเอเปกไปให้เรียบร้อยไม่ผลกระทบกับการประชุมซึ่งผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเราทำได้ดีในระดับหนึ่งและมีพื้นที่ให้คนแสดงออกได้พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการก็สะดวกเพราะมีทางเข้าทางออกอย่างจำกัดทำให้เราดูแลผู้ชุมนุมได้ผู้ว่ากทม.กล่าว นายชัชชาติกล่าวอีกว่าตามกฎหมายเป็นพื้นที่อนุญาตให้คนมาแสดงออกอยู่แล้วแต่อย่าให้เกิดความรุนแรงฉะนั้นคนที่มาก็ต้องรับผิดชอบเนื้อหาที่ตัวเองพูดซึ่งการลงถนนผิดเรื่องพรบชุมนุมสาธารณะฉะนั้นแค่แจ้งให้เราทราบเราจะได้จัดการให้ดีไม่ให้ค้างคืนเพราะเราไม่ต้องการให้กิจกรรมรบกวนประชาชนที่อาศัยบริเวณนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณางานต่องาน หลักการคือต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคงต้องทบทวนกับฝ่ายความมั่นคงว่า จุดตรงนี้มีอะไรที่จะปรับปรุงหรือไม่ ในอนาคตคิดว่าพื้นที่นี้มีความเหมาะสมอีกหรือไม่ เป็นเรื่องที่ปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต สำนักข่าววิหกนิวส์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ